ในที่สุดก็ว่างสักทีครับผมนะ สำหรับกิจกรรมพันซับนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่อะไรที่แปลกใหม่นะครับ ก็เป็นแค่ Q&A ธรรมดานะ แต่ว่าผมสัญญาเลยว่ากลางๆแบบ สมมุติว่าแบบสัก พันกว่าๆเนี่ยหมายถึงว่า subscribe ผมนะ อาจจะมีกิจกรรมเพิ่มเติมก็ได้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้ช่วงโควิดเนี่ยผมยังไม่อยากทำอะไรสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอา Q&A ไปก่อนละกันนะครับ ส่วนกิจกรรมแจกนู่นแจกนี่ก็ ขอแบบเวลาหน่อยละกัน เพราะว่าผมก็แค่จะออกจากบ้านยังไม่กล้าเลย คือแบบถ้าทำแจกของเนี่ย ก็ต้องแบบส่งไปข้างนอกใช่ป่ะ ซึ่งมัน กลัวในส่วนของโควิดอะเพิ่งจะแบบโอ้โห เป็น ช่วงนี้คือมันระลอกสองแล้วนะครับ ก็เลยทำอะไรไม่ได้นะ เอาเป็น Q&A ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ ท่านผู้ชมอยากถามอะไรผมก็ถามมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะยังไม่ได้มีการ ถาม เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ยังไม่ได้มีการตอบคำถามอะไร เพราะยังไม่มีใครถามอะไรมานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคลิป Q&A เนี่ยจะไปลงอีกคลิปหนึ่งส่วนใครอยากจะถามอะไรเนี่ยให้ถามในคลิปนี้นะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะถาม เอ้ยไม่ใช่จะตอบ เออลิ้นพันไปหมดแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปจะตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย มาสั้นๆนะ